จอดข้างทางค่ะ ทุ่งนาใครก็ไม่รู้ เป็นทางไปภูทับเบิกนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาถ่ายรายการที่ ยุพราชหล่มเก่า อุ๊ย ให้ดูสิ สวยมาก อุ๊ย ชาข้าเจ้า ทุ่งนาข้าเจ้าเวอร์มากเลย ตรงนั้นเล็กๆแหลมๆนะคะ ก็คือพระธาตุที่อยู่ข้างบนภูทับเบิก อ่า ตรงนั้นก็เป็นถนนที่จะไปภูทับเบิกนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านกอไผ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะจ้าใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะมาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกนะคะ ก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องขนมจีนเส้นสดใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือวันนี้เรามาถ่ายรายการของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเรื่องชุมชนลดเค็มนะคะ ก็จะทำให้ที่เนี่ยมีเมนูที่เค็มน้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแบบรักษาสุขภาพนั่นเองมีคุณหมอนะคะ มานั่งทานด้วย แต่นี้ไม่เกี่ยวกับที่ทำงานนะคะ นอกรอบ อ้าวไปทำงานค่ะ
เอาเครื่องตื่นเต้นด้วยใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าขนมจีนอะไรคะคุณลุง
ขนมจีนเส้นสดครับ
ขนมจีนเส้นสดเมืองหล่มเก่าพิเศษกว่าที่อื่นยังไงคะ
ครับ มันจะเป็นแป้งของข้าวที่เราหมักแบบโบราณนะ
อ๋อ เป็นแป้งที่หมักแบบโบราณนะคะ
ครับผม
สูตรพิเศษของที่นี่
สูตรสูตรดั้งเดิม
จ้า ถ้าอยากกินจะต้องมาที่นี่นะคะ หล่มเก่า
ครับผม
ความพิเศษของเส้นสดก็คือเวลากินกับน้ำยา หรือว่าเวลาเอาไปแบบตำซั่วกินกับส้มตำคือมันจะแบบเข้ารสเข้าจะอ้อยอร่อย
ที่นำมาตั้ง
เหลือลูกชิ้นเหลือ
อัน
เอา
ลูกชิ้น
นี้อันนี้คืออะไรคะคุณ
อันนี้น้ำปลาดุกครับ
น้ำปลาดุกใส่ปลาร้าไหมคะ
ใช่ ไม่ครับเป็นน้ำคือเอาปลาดุกเนี่ยไปต้มเลยใส่สมุนไพรครับ
โอ้ยดูดีน่ากินมาก
ครับ
อันนี้ก็คือเขาก็กินกับเส้นขนมจีนเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับคล้ายๆกันกับน้ำปลาร้าเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเฟียได้เปิดดูอะครับ
อ๋อ เครื่องเคียงค่ะ ไข่ต้มนะคะ
ใช่
ขนม
สาคูครับ
สาคูอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกวนนะครับเป็นมะม่วงแผ่นมะม่วงกวน
อ๋อมะม่วงกวน ของกินที่นี่เยอะนะ
ใช่ตามฤดูกาลครับช่วงนี้ก็ถ้าเป็นช่วงหน้ามะขามก็จะมีมะขามกวน
อืม
แต่ช่วงนี้เป็นมะม่วงก็จะเป็นมะม่วงแผ่น
จะเป็นมะม่วงแผ่นมะม่วงกวนนะคะ
ใช่
อันนี้น้ำยาอะไรคะ
น้ำ น้ำพริกค่ะ
น้ำพริก
ค่ะ แต่ไม่เผ็ดนะคะ
อ๋อ มันมีอะไรคะทำไม
จะมีรสชาติหวานค่ะ
อ๋อ
น้ำพริกหวาน
อันนี้
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า คนแถวหล่มเก่าจะชอบทานมากค่ะ
อื
คนท้องถิ่นจะชอบทาน
ม อันนี้
น้ำยาป่าค่ะ
น้ำยาป่า และอันนี้
น้ำกะทิค่ะ
น้ำกะทินะคะ อันนี้ผักนะคะ
ค่ะ
เส้นน่าทานมากทุกคนก็คือที่แบบทำเมื่อกี้สดๆเลยใช่ไหมคะ
เรา เราสด
อืมทีมงานรอถ่ายอยู่นะคะ
ค่ะ
เสร็จจากร้านเจนุชแล้วนะคะ มาร้านนี้ต่อค่ะกับร้านขนมจีนต้นตังนะคะกินให้ครบทุกร้านเลย
ต้น
ร้านนี้ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะเรามาพักเที่ยงพักเบรกกันที่นี่เนาะมีเมนูอะไรที่อยากนำเสนอไหมคะ
ค่ะ มีเนี่ยค่ะแป้งจี่
อันนี้คืออะไรนะคะแป้งจี่มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
คือถ้าไม่
ของหล่มเก่านะคะอร่อย
ถ้าไม่บอกเนี่ยจะคิดว่าเป็นขนมบ้าบิ่น แป้ง แป้งที่ทำขนมจีนอะ
ใช่ค่ะ
ชิมเลยแล้วกัน
เป็นยังไงคะ
อืม เหมือนคล้ายๆบ้าบิ่นอะ คือถ้าเราแบบนึกถึงแป้งขนมจีนเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นของหวานได้ใช่ไหมเออมันจะหอมๆแป้งเหมือนแบบสมัยก่อนอะเวลากินขนมจีนที่บ้านค่ะก็เคยได้กินแป้งแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาจะไม่ใส่มะพร้าว
ร้านนี้ signature เลย
signature ของร้านนี้นะคะ ถ้ามาร้านนี้ต้องกิน
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีที่อื่นด้วย ไม่เคยกินค่ะแบบนี้ นี่คือขั้นตอนการทำนะคะ ก็คือเป็นแป้งแบบนี้เลย แล้วก็จี่จริงๆค่ะ กับเตาถ่านเลยไม่ร้อนเหรอคะ
ร้อนครับ
ร้อนครับ แต่ชิมแล้ว รู้แล้วว่าทำไมมันหอมค่ะ ทุกคนเพราะว่าจี่ใส่แบบนี่เลยใบตองเลยนะคะ
ค่ะ
กินก่อน
อร่อย
<laughs> อ้าว แล้วก็
อัน อันนี้เป็น
น้ำยาอะไรคะ
เป็นปลาดุกต้มสมุนไพรนะคะ
อ่าเดี๋ยวคนให้ดูเลย
ค่ะเป็นสมุนไพร
ใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหม
นิดนึงค่ะ
หอมปลาร้ามาก ใส่เยอะๆก็ได้ค่ะ
<chuckles>
ไม่ต้องนิดนึง อืม อันนี้เป็นปลาดุกต้มสมุนไพร จริงๆแล้วมันต้องทานกับขนมจีนหรือว่ากับข้าวทั่วไปได้
ได้หมดค่ะแต่อันนี้ทานเรามาร้านขนมจีนเนาะกินกับขนมจีน
อ๋อ กินขนมจีนก็ได้นะคะ
แล้วก็มีน้ำยาต่างๆนี่น้ำปลานะคะ
มาดูน้ำยาต่างๆค่ะไว้นี่ น้ำยาป่าจ้า
อ่า
อันนี้
นี่น้ำพริกค่ะ
น้ำพริก อืม อันนี้
อันนี้น้ำปลาร้านะคะ
น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า โอเค
น้ำปลาร้าของเราจะใส
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำกะทิค่ะ
น้ำกะทิ
น้ำยาค่ะ
โอเค ชิมให้ดูเลยดีกว่า
ค่ะ
ชิมทุกน้ำยาเลย เฮ้ยลูกชิ้นก็น่ากิน
มีลูกชิ้นด้วย
ของกินเยอะมาก
เดี๋ยวมีส้มตำด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีส้มตำอีกค่ะ
มีตำดองแดงนะคะ
เลิศ เปลี่ยนฝั่งค่ะ เมื่อกี้หน้ามืดนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมน้ำยาก่อนดีกว่า ชิมน้ำพริกก่อนแล้วกันเนาะ ไม่เคยทาน อันนี้นะคะ เป็นน้ำยาที่เป็นน้ำพริก ใส่หลายๆเลย เขาบอกว่ามันจะรสหวาน ขอชิมก่อน มันจะต้องเป็นแบบ feel เหนือๆแน่เลย ถ้าเป็นน้ำพริก อืมมันหวาน เดี๋ยวขอชิมน้ำ อันนี้น้ำปลาร้านะคะ ก็คือกินปนกันทุกน้ำ เป็นปลาร้าแบบเบาๆ อ่อนๆ หอมๆ นะคะ อันนี้ปลาดุก ขอชิมน้ำปลาดุก อืมใช่ค่ะ น้ำยาป่านะคะ แบบรวม อืม เด็ดทุกน้ำยานะ ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ กินไม่ครบทุกอย่าง โอเคค่ะ สงสารออยลี่ มาแล้วจ้า ยาอายุวัฒนะนะคะ ส้มตำ ที่นี่จะเป็นตำดองแดงนะคะ ฉันพูดถูกใช่ไหม ไหนออยลี่กินแล้วดองแดงไหม เออ กินเราดีดเลยติเลย ส้มตำเลิศ น้ำปลาร้าเข้มข้นนะคะ กินต่อค่ะ เสิร์ฟเรื่อยๆเหมือนโต๊ะจีนนะคะ <laughs> ทุกคนกำลังแซ่บค่ะ ไก่โอ่ง แปลว่า
ไก่โอบแปลว่าอะไรนะคะ
มันก็คือเส้นขนมจีนใช่ไหมคะ อ๋อ คือแป้งขนมจีนที่มีลักษณะรูปร่างแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ กินค่ะ ชิมตำน้องแดง
ขนม เดี๋ยวแม่เอาขนมจีนไปแวะไว้ให้หน้าปากซอยตอนที่แม่ออกไปแม่จะ
อื ม
นัวมาก
ปลาร้าดีมาก สำหรับมื้อนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณทางโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชหล่มเก่ามากๆเลยนะคะ ที่ เอื้อเฟื้ออาหารมื้อนี้ของเรานะคะ ขอเสียงทีมงานหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะ อย่าลืมมาแวะนะคะ ใครที่มาหล่มเก่าต้องได้มาทานขนมจีน เพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อมากโดยเฉพาะร้านอะไรนะคะ
ขนมจีนต้นตังค่ะ
ขนมจีนต้นตังค่ะ กินด้วยห่อด้วยจ้า วันนี้เป็นเช้าวันที่เราจะต้องเดินทางกลับมหาสารคามนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่อำเภอหล่ม เก่าแล้วก็กำลังจะไปหล่มสักนะคะ ซึ่งพี่ๆทีมงานโรงพยาบาลก็ยังดูแลเราอยู่นะคะ ก็คือมาปลุกเราตั้งแต่เช้าเพื่อไปกินข้าวแต่เราไม่ตื่นค่ะ ก็มัวตัดคลิปภูทับเบิกอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้พี่ขาวกับพี่โสเนาะไปรอเรานะคะ ที่ร้านเหมือนเป็นร้านไก่ลาบไก่เมืองไทยหล่มอะไรสักอย่างนะคะ สั่งกับข้าวรอแล้วด้วย อยากให้เราได้ทานอาหารแบบพื้นถิ่นของที่นี่เราก็เลือกร้านแบบเหมือนส่งเรากลับบ้านนะออลี่
ทางกลับบ้านแล้ว
เป็นทางกลับบ้านทางที่จะไปน้ำหนาว เพราะว่าจากนี้ไปมหาสารคามจะต้องผ่าน อ่าน้ำหนาวนะคะ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว แล้วก็เข้าขอนแก่นก็เป็นสารคามเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าสองบ่าวสาวนะ <laughs> ว่าพี่ขาวกับพี่โสจะสั่งอะไรไว้ให้เราทานนะคะ ตอนนี้กำลังเหยียบแบบรีบมากค่ะฝนกับสิตกด้วยพี่น้อง คนสวยกับสิมาพร้อมสายฝนอันชุ่มฉ่ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลาบไก่ไทหล่มขนมจีนหล่มสักอาหารตามสั่งมีครบทุกอย่างนะจ๊ะ ที่เป็นมิดมิด เขาจะเปิดร้านเพื่อห้องคนเดียวเลยมาเมื่อไหร่เลิศดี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  มีมาจอดแรงเข้าไปได้แต่ว่าฝนตก แต่คือที่ม่วงที่แม่กลับไปหมดแล้วเนาะแต่ว่าเฮา มาจอดนี่เลยเนาะ
นี่มารอรับแล้วค่ะ
ใช่
เป็นไร ขึ้นแล้วภารกิจค่ะ นั่งเล่นได้
อ้าวนะคะ
ทำไมใส่ชุดสวยแทนนะออลิ
อ้าวมาก่อนอันนี้เรียกว่างานไหล
เนี่ยแหละ
ยุพราชนะคะ คือตอนนี้ทีมงานเนี่ยกลับไปถึงกรุงเทพแล้วค่ะแต่พิธีกรยังไม่กลับ เหมือนพี่เขามาส่งเลยนะทางกลับบ้านหนูพอดี
ใช่ไงก็ตั้งใจอย่างนั้นนะคะ
ไหนๆก็ไปด้วยกันเลยไหมคะ
อ๋อ พรุ่งนี้ต้องขึ้นวัดภูทับเบิกไงก็เลยไปไม่ได้
อ๋อ อันนี้ก็จะมีเสียงฝนด้วยนะคะ แกงป่าไก่บ้านเรานี่มาซูมใกล้ๆหน่อยค่ะ
ธรรมชาติ
อืม
ไฮไลท์ก็คือตับไตไส้พุงของมันนะคะ
น่ากินน่ากิน
เครื่องใน อันนี้เป็นสูตรของที่นี่เลยนะคะเขาก็เลยชื่อว่าร้านอะไรนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ลาบไก่
ลาบ
ลาบ
ไทหล่ม
ไก่ไทยหลง
ไก่ไทยลม แล้วอันนี้คือ
ต้มตำอันนี้ต้มยำพวงไข่น้ำใสค่ะ
ต้มยำพวงไข่น้ำใส
ต้มตำ
อืม
เราต้องเพื่อสุขภาพนิดนึงก็
ดูไข่เออ
นิด
เลยต้องกิน
ไข่
นึง
น้ำใส
อ่อนไข่อ่อน
มากับคุณหมอก็จะอย่างนี้เลยค่ะนี่
อืมไข่อ่อน
ชอบมากเลยค่ะ พวงไข่
อ่าแสดงว่าถูกรู้ใจรู้ใจ
ใช่หนูชอบมากพวงไข่ อันนี้
ลาบไก่นี่เลย
ลาบไก่
ลาบไก่
ไก่ไท
ไทย
ไทย
หล่ม
ลมค่ะ
ลม อ่า มาต้องได้กินนะคะ นี่ผักแบบเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
ผักแบบจัดเต็มมากเลย
เคยกินไหมคะ ค่ะ
อันนี้ผักอะไรคะเนี่ย
อันนี้สนิวค่ะ
เขาเรียกว่าสนิวผักกิน
อ
สนิวสื
กับลาบผักกิน
ม
นิว
กับลาบ
นี่แหละ ถ้ามากินแบบพื้นบ้านอย่างเงี้ย เราจะได้กินผักที่เป็นผักท้องถิ่นแล้วก็ปลอดสารพิษด้วย
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็อยากให้กินอย่างนี้
ตำบักหุ่งค่ะไปทุกจังหวัดค่ะกินทุกจังหวัด
อันนี้คงรู้จักเอ่อคงรู้จัก อาหารอินเตอร์
ปูปลาร้าอาหารอินเตอร์
เออ ขอชิมก่อนเลยแล้วกันนะคะ
จะมีอาหารภาคกลางยำ
ยำ
อ๋อย
อืม
รวมเดี๋ยวเราจะชิมอันนี้เป็น
ำ
signature ก่อนเลยเลยจ้า
เอาเลย
อืม อืมหอมอ่ะ กินกับผักจ้ะ
นี่ก็ค่ะ แกงป่ามีแต่ตอนืไก่
อ ม เลิศ ลาบไก่เวลาถ่ายคนที่น่าสงสารที่สุดคือตากล้องค่ะ เพราะว่าเรากินยั่ว
อ๋อไม่ได้กิน
กินยั่ว
ต้มไก่ต้มไก่เปล่ากินเป็นตากล้องสิได้มากิน อืม รสจัดมากเลยค่ะเลิศชอบรสมันเข้มข้นอ่ะ อยู่กรุงเทพก็สิบ่ได้กินแบบนี้ได้นี่
ไม่ได้กินแล้ว
หากินยาก
บ่มี
กรุงเทพหากิน
กินยาก
รสชาติแบบเอา
ยาก
อืม
แค่ไก่บ้าน อ
อืมื
ม รส หอนแล้วจ้ะ ได้บรรยากาศมากเลยเนาะ ฝนตกเย็นๆค่ะ
ฝนตกสดชื่น
กินส้มตำต้มแซ่บๆนะคะยังไงก็มาแวะได้เพราะว่า ร้านสะดวกมากเลยค่ะติดถนนใหญ่เลยเป็นเส้นระหว่าง
ถนน หล่มสักชุมแพ
อ่าลมลมสักชุมแพนี่เป็นคนขอนแก่นนะคะทางกลับบ้าน
เป็นคนชัยภูมิ
เออชัยภูมิ
ชัยภูมิ <laughs> แต่กลับทางนี้แหละ
ทางกลับบ้านพี่เขาเลยนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นร้านของเจ้าหน้าที่
โรงพยาบาล
ค่ะเป็นพยาบาล
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่นี่เปิดร้านอาหารเก่งมากค่ะเพราะเมื่อวานที่ไปกินก็เป็นร้านของเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะพยาบาล อี อาร์ เหมือนกันอันนี้ก็พยาบาล อี อาร์ เป็นหัวหน้า อีอาร์
อ๋อ
กำลังจะเป็นหัวหน้าฝ่าย
เพราะฉะนั้นอาหารก็จะต้องแบบคุณภาพเลิศแน่นอนเพราะว่าควบคุมโดยคุณหมอและพยาบาลนั่นเองนะค
ใช่ ถูกต้องเลย
เน้นความสะอาดโอเค
ะ <laughs> โอเคค่ะมาชิมกัน มากินกันไม่ชิมแล้ว
กิน กินเลยมา
นี่อากาศมันได้ด้วยไม่ร้อน
มาลุย
ใช่ใช่
ตำบักหุ่งเอาเลย
แต่บักฮงหอมหอม
อันนี้ลองข้างนอกกันดีกว่า กลับแล้วนะคะ มัวแต่เมาส์ค่ะ ลืมปิดคลิปนะคะเมื่อกี้กับพี่โสแล้วก็พี่ขาวนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ดูแลเราอย่างดีเลยนะคะ และเรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวค่ะหูอื้อแล้วค่ะเจอกันมหาสารคามจ้า
I know you told your friend you're not okay.
โอ้ฉันกลัวแล้ว
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts.